อีกหนึ่งประเด็นครับสำหรับคนที่ป่วยเป็นโรคร้ายนะฮะคือบางครั้งเนี่ย ถ้าพิสูจน์ทางการแพทย์นะครับบางคนเนี่ยเขาอาจจะไม่สามารถที่จะยื้อชีวิตต่อไปได้แต่ว่าลมหัวใจยังเต้นอยู่ทางการแพทย์นะครับเขาบอกว่าถ้ายังหัวใจเต้นอยู่เนี่ยก็ยังถือว่ายังไม่เสียชีวิตแต่ว่าประเด็นเหล่านี้นะฮะก็กลายเป็นการพูดถึงขึ้นมาถ้าสมมุติมีการทำการุณยฆาตขึ้นมาจริงๆนะฮะ
อืม ค่ะ
มันจะเป็นยังไงวันนี้คุณศุภวิชช์ครับพาไปติดตามเรื่องนี้กันครับ
อืม
วันนี้ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับพระราชบัญญัติสุขภาพแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา สิบสอง ถึงสิทธิการไม่รับการรักษาของคนไข้ที่ป่วยในวาระสุดท้ายในสังคมไทยยังมีอยู่ นี่ไม่ใช่การเร่งให้เสียชีวิตหรือการุณยฆาต แต่เป็นการปล่อยให้จากไปโดยธรรมชาติ โดยไม่ต้องปั๊มหัวใจหรือเจาะคอ วิธีการนี้เรียกว่าการรักษาแบบประคับประคอง
ก็ มันคิดแล้วค่ะว่ามันคงจะไม่หายแต่อยากให้ท่านอยู่ได้กับเรานานๆนะคะ
โดยที่ไม่ทรมานด้วย
ค่ะโดยที่ไม่ทรมาน แล้วก็ไม่ทรมานจริงๆด้วยค่ะ ก็ภูมิใจมากเลย ไม่ไม่บ่นไม่ปวดไม่อะไรเลยค่ะแม่จะหอบประมาณสักสองวันนะคะแล้วก็ท่านก็จากไปอย่างสงบค่ะ
มันเป็นความภูมิใจของวาสนา จิตอาสาโรงพยาบาลสันป่าตอง ผู้ที่มีประสบการณ์ตรงจากแม่ของเธอที่ป่วยเป็นมะเร็งระยะเรื้อรัง แต่ด้วยไม่อยากทรมานจากการรับเคมีบำบัดจึงปฏิเสธการรักษา เธอได้ทำตามความต้องการในวาระสุดท้ายของแม่ และพาแม่กลับมาดูแลต่อที่บ้าน ให้ท่านได้จากไปท่ามกลางการร่ำลาของญาติมิตรรายล้อม เธอบอกว่ามันเป็นสัจธรรมของชีวิตที่เราทุกคนต้องตาย แต่จะทำอย่างไรให้การตายของแม่ไม่ทรมานและสง่างาม ถึงแม้ว่าคนเราจะเลือกเกิดไม่ได้ แต่เลือกที่จะใช้วาระสุดท้ายของชีวิตได้นะครับ เหมือนกับที่พระราชบัญญัติสุขภาพแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้บัญญัติเอาไว้ แต่ก็มีคนไทยจำนวนไม่มากหรอกครับ ที่รู้ว่าเรามีสิทธิ์ปฏิเสธการรักษาจากแพทย์ได้ ยุคสมัยที่การแพทย์ก้าวหน้าทำให้คนจำนวนไม่น้อย คิดถึงการยืดชีวิตจนวินาทีสุดท้าย เพื่อหวังจะหายจากการเจ็บป่วย แต่บางครั้งเทคโนโลยีก็กลายเป็นความทรมานที่ผู้ป่วยไม่พึงประสงค์และยังทำให้ครอบครัวมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เรื่องนี้ยังกลายเป็นข้อถกเถียงในหลักจรรยาบรรณแพทย์ ผู้ที่ต้องช่วยคนไข้อย่างสุดความสามารถ และความตายคือความล้มเหลวของการรักษา
สิทธิการปฏิเสธการรักษาเนี่ยคือการที่เรา ให้ผู้ป่วย ตายตามธรรมชาติเมื่อวาระสุดท้ายของเขามาถึง เหมือนใบไม้สีเหลือง ที่ร่วงหล่นแล้วคืนธรรมชาติสู่แผ่นดินอันนี้ก็คือเรื่องราวของมาตรา สิบสอง ที่เราต้องการให้ผู้ป่วยตัดสินใจเป็นทางเลือกในการปฏิเสธการรักษาเมื่อถึงวาระสุดท้ายของชีวิตค่ะ
สำหรับผู้ป่วยเรื้อรังเอง การดูแลตามอาการแบบประคับประคอง อาจเป็นทางเลือกทั้งความสบายใจ และไม่ทรมานร่างกาย ซึ่งแพทย์ก็ต้องทำความเข้าใจกับครอบครัวผู้ป่วยในการดูแลด้วย
หมอเฉพาะทางเขาประเมินละ ว่า ป้าแกไม่ไหวที่จะผ่า
ความลำบากใจในบทสนทนากับญาติ เป็นจุดเริ่มต้นของการเสนอทางเลือกในการรักษาแบบประคับประคอง ในรายที่ป่วยเรื้อรัง อย่างมะเร็งระยะลุกลาม ถุงลมโป่งพองเรื้อรัง โรคหัวใจระยะสุดท้าย หรือแม้แต่อัลไซเมอร์ เพื่อให้เขาได้มีโอกาสแจ้งความประสงค์ ทำตามความต้องการสุดท้ายของชีวิต ในห้วงเวลาที่ยังมีสติอยู่ การแสดงเจตนาก่อนวาระสุดท้าย ทำให้การจากไปของผู้ป่วยนั้น สงบ สง่างาม และสมศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์
เอ่อเรื่องนี้เป็นเรื่องลำบากนะฮะคือต้องคุยกันสองฝ่ายฝ่ายของญาติกับฝ่ายของผู้ป่วยคือผู้ป่วยถ้าเกิดว่าอาการหนักจริงๆเนี่ยบางครั้งเขาก็ไม่อยากทรมานเขาก็เลือกที่จะไม่รับการรักษาต่อ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ว่าในฝั่งของญาติเนี่ยญาติในอีกมุมหนึ่งก็อยากพยายามยื้อชีวิตให้นานที่สุดแต่บางครั้งต้องถามด้วยว่าการยื้อชีวิตของเขาเนี่ยเพื่อความสุขของใคร
ค่ะ มันก็เป็นเรื่องของสังคมไทยด้วยที่ต้องไปดูเรื่องของความคิดเห็นต่างๆ ว่าเขาจะยอมรับหรือเปล่า แต่ว่าถ้าเกิดไปต่างประเทศเนี่ยอย่างเคสล่าสุดที่เบลเยียมนะคุณนัทกรณีของเด็กวัยรุ่นที่ป่วยหนักเนี่ยก็ทางกฎหมายเขาอนุญาตให้ทำการุณยฆาตได้ด้วย
อืม ครับ